สวัสดีครับทุกคนสวัสดี FC นะครับสวัสดีวันนี้มีคอนเทนต์กินจระเข้หันครับหมาหันหน้ากินนะลุงจระเข้หันนะจะพามากินจระเข้หันครับ ดูนะครับ จระเข้หันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย จิ้งจกหันเหรอ จระเข้หันแปลจิ้งจกหันมาจากไหนอีกจระเข้หันหรือเหี้ยหันล่ะลุงจระเข้เนี่ยจระเข้ จระเข้เห็นไหมเนี่ย ว้าย แสบบอลุงแสบครับตะกวดหรือเปล่าจระเข้ไม่ใช่ตะกวด แม่นหมาหันบอครับจระเข้หันมึงจะมาหมาหันอะไรอีกมาดูนี่นี่นะฮะตรงนี้ส่วนนี้จะเป็นมัน นี่ดูนะครับ โอ้โหมีแบบมันแทรกไอ้ดูนะครับ มันฟินมาก ลุงกินตัวเงินตัวทองเหรอตัว ไม่ใช่นี่คือจระเข้ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองอะไรทั้งสิ้น หน้าตาดีอย่างลุงไม่น่าเชื่อว่าจะกินปิ้งเหี้ย ให้มันสุภาพกว่านั้นไม่ใช่ปิ้งเหี้ยโอ้ยจระเข้หันคอกคอได้มึงเข้าใจไหมคอกคอได้จระเข้กับหมาอะไรอร่อยกว่ากันครับกูยังไม่เคยแดกหมาแดกแล้วมาบอกกูด้วยคิดถึงมากนะครับลุงไม่ต้องคิดถึงกู มึงไปดูที่สวนสัตว์ เขาอ้าปากจระเข้สัตว์เขาอ้าปากแล้วก็เอาหัวมุดเข้าไปมึงดู รอบนี้กัดปากจระเข้โชว์กัดหัวจระเข้นี่งับเข้าไปเลยนะสัตว์ มึงเคยเห็นป่ะจับจระเข้มือเปล่า เฮ้ยใช้ปากจับจระเข้โดยที่ ไม่ต้องใช้มือ ถอนขนยากไหมลุงจระเข้บ้านพ่อมีขนไหลจระเข้ไม่มีขนไม่ได้ถอนขน เว้ยเดี๋ยวแดกให้ดูอีกทีหนึ่ง ฟินมากจระเข้แลบลิ้นได้ไหมลุงแลบไหมล่ะไอสัตว์เนี่ยแลบไหม หัวมันสุก ได้ไหม แล้วมันมีตัวอยู่มึงจะมากินหัวมันทำไม ยืมตัง20,000ลุงโอ้ย กูไลฟ์สดกินจระเข้มึงก็มายืมเงินราคาเท่าไหร่ครับตัวหนึ่งนี่ บัวหันอินเตอร์ลำพูนมีหมดแหละมึงโทรไปถามแดกจนหัวขาวเลยหัวงอกเอง ไม่ใช่แดกจระเข้จนหัวงอก